ริญธรรมสำนึกดีค่ะ เกิดจิตอาสาทุกท่านค่ะ ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับปอดแล้วก็ลำไส้นะคะ ครอบครัวหนิงอ่ะ เป็นคนขายปลาน้ำจืดก็เป็นมือมีด มือมีดในการหั่นปลาทุกชนิดทำกบทำปลาช่อนปลาดุกปลานิลปลาหมอทุกอย่างที่เป็นปลาน้ำจืดทั้งหมดเลยที่เราจะเป็นผู้ทำคือความรู้สึกของเราอะเรื่องบาปกรรมเนี่ยไม่ไม่รู้จัก เพราะว่าเราไม่รู้คำว่าบาปมันเป็นยังไง รู้แต่ว่าช่วยให้ครอบครัวเราอ่ะไม่ลำบากเกินไป ช่วยให้พ่อแม่ทำงานน้อยลงใจที่ใจใจที่ทำนะ แล้วก็เราเห็นเราทำปลามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย ใจเราก็คิดว่าเขาเป็นอาหาร ใช่ไหมคะ คืออาหารอย่างเดียวคือไม่รู้ว่าบาปหรือไม่บาปก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามันเป็นอาหาร แล้วก็เป็นรายได้ของครอบครัวที่เป็นส่วนใหญ่ ไม่รู้บาปคืออะไรกรรมคืออะไร รู้อย่างเดียวว่ามันคืออาหารของมนุษย์ แต่พอมาระยะหนึ่งคือมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกระดูกเคลื่อนทับเส้นขาเริ่มชาข้างหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราคงจะเริ่มป่วยแล้วล่ะ ก็ไปหาหมอ หมอก็บอกเรากระดูกเคลื่อนทับเส้น ระยะ หลายปีอยู่นะที่ประคับประคองพอได้พอถึงเวลาจริงๆแล้วว่าเขาคงทงเต็มที่แล้วว่าโดยการที่ว่าให้เราตัวงอ งอแล้วทำมาหากินไม่ได้ แล้วก็ปวดด้วย ก็จำเป็นต้องผ่าเอาก็เลยไปผ่า เราเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่นะก้อนเนื้อที่เอาไปตรวจ ไปตรวจส่วนอื่นด้วยเขาก็บอกมันไปที่ตับแล้วนะแล้วที่ปอดก็มีที่จุดหนึ่ง ก็คิดอยู่ว่าเออแล้วก็เลยถามว่าคิดว่าโอ้โหมันถึงเวลาแล้วนะเนี่ยเป็นจริงๆนะเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่รู้แต่เขาว่าบุญคุณโทษนะ เป็นแค่ความเจ็บป่วยของเราที่เราได้รับอยู่เรื่อยๆอ่ะ แล้วก็บอกเออคนอื่นเขายังแซวว่าเหมาเลยนะเหมาแบบสามอย่างเลยนะบอก มาทีเดียวเป็นชุดเลย ที่โปรดปรานที่สุดคืออาหารทะเลแล้วก็ต้องเป็นๆนะคะ
อาหารทะเล โอ้ต้องเป็นๆด้วยอ่า
คือ ถ้าตายเนี่ยเรารู้อยู่เลยว่าของที่ตายมันไม่อร่อยพอดีเขาบอกว่าเอ่อเจออาจารย์หมอเขียวในในในโทรศัพท์ที่ลูกเอ่อหาให้
เลิกกินเนื้อสัตว์
ลูกนั่งข้างๆลูกก็จะสะกิด
โอ้โห
บอกแม่แม่
ได้ฟังแล้วก็เรื่อง
แม่รู้ไหมว่า
แล้วเลิกกินมา
ราวเยอะมากเลย
ตอนแม่ตัวงอ
กี่ปีแล้วครับ
แม่เหมือนปลาดุกที่เอาไปย่างเลย
เลิกกินทั้งหมด
เอ
ที่เสียบ่ไม้
อถ้าเป็นสัตว์ใหญ่อะก็เข้าปีที่แปดแล้วที่ว่าไม่กินตั้งแต่ตั้งแต่
โอ้จุใจจุดคิดแล้วนะ หรือเพราะเรามองกระจกเรา
ครับ
ตั้งแต่อาจารย์เลยแต่ถ้าตั้งแต่
ไม่รู้นี่ว่างอปลาดุกเป็นยังไง ใช่ไหมเรารู้แล้วเขามาตามเราแล้วเนี่ยวิบากไล่ล่าเราแล้วตามที่อาจารย์บอกเลย
เป็นลูกศิษย์อาจารย์แต่ถ้า เอ่อสัตว์เล็กได้ก็ก็เนี่ยเขาจะครบปีแล้ว
ถึงแม้จะเป็นตัวที่หนึ่งตัวที่
ครับ อ๋อ
ค่ะ
สอง
ก็ยินดีด้วยครับ
ไอ้ตัวที่หมื่นกับตัวที่แสนมันยังไม่มานะเนี่ย
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากเลิกกินเนื้อสัตว์นะครับ
แค่เป็นตัวเล็กๆเองตัวที่ต้นๆ
หลังจากเลิกกินเนื้อสัตว์นะ
ต้องยอมรับคือนี่อันนี้ต้องยอมรับวิบากแล้วคราวนี้เราก็เริ่มนึกไปถึง
มันก็เหมือนอะไรที่มัน พิเศษและวิเศษมากจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่
ของที่เรากินเราเสพอยู่เรื่อยๆนะ
จะอ่านใจตัวเองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ระยะหลังเนี่ยมีความรู้สึกว่า
อันนี้มันเคยทำให้เราใจเราก็เริ่มแบบเขาเรียกอะไรนะ
อะไรมันก็
ไอ้สิ่งที่ว่าไม่อยากเลิกหรืออะไรอาวรณ์เนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มตัดขาดได้
แลดูร่มรื่นอะร่มรื่นใจเนี่ยเบา ผ่อนคลายไม่โกรธคนง่าย
เริ่มตัดขาด
อืม
แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา
ได้ว่าว่าว่าสัตว์เล็กเราไม่ควรกินนะชีวิตเขาเขาก็หวงชีวิตเราเราก็หวง
ถ้าถ้าเราไม่ได้ทำมันคงเราคงไม่ได้รับ
ก็เลยใจคิดว่า มันถึงเวลานี้แล้ว
มันเป็น
อืม
ที่มันจะยากก็จริงแต่เริ่มเนื้อสัตว์
คำสั่งสอนของอาจารย์เหมือนกันเลยว่า เราคงเคยทำมา
สัตว์เล็กได้แล้วสัตว์ใหญ่เนี่ยโอเคหนูเริ่มไปได้เรียบร้อยแล้วล่ะ
สมัยก่อนนี่นะหนิงก็เป็นคนขี้โมโหแล้วก็ใหญ่ด้วยนะไม่มีคำว่าไม่ไม่กับเราไม่รู้จัก
แต่เหลือสัตว์เล็กก็ยังว่าเออ เออทำเขา คือถ้าเขาเราไม่อยากทำบาปเพิ่ม
ของเราจะมีคำว่าได้ก็ได้
มันก็เทาะมันเริ่มกระเทาะใจเราว่าการบาปลงโทษเป็นยังไงถ้าเรากินเขาเราก็สะสมบาป
แต่ตั้งแต่ศึกษา ธรรมะของอาจารย์เนี่ยนะไม่ว่า ปลูกต้นปลูกผักปลูกหญ้าแบบลูกเข้าไปเหยียบย่ำถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะ
ถ้าเราฆ่าเขาเราก็สะสมบาป ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากมีบาปเพิ่มที่มีอยู่ก็มากพอแล้วถ้าเราไม่อยากทำบาปเพิ่ม
จะ อย่างนี้เลยแต่สมัยนี้นะ พอเห็นแล้วไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวปลูกใหม่ได้เพราะว่า
เราควรจะไม่ฆ่าเขา เราควรจะไม่กินเขานี่คือจุดเริ่มต้นในการเลิกกินเนื้อสัตว์
เอ่อเอ่อผักเอ้ เอ่อเอ่อผักที่เราปลูกเนี่ยเอ่อพอมันตายแล้วเราก็ปลูกใหม่แต่จิตใจของแต่ละคนเนี่ยถ้าเราพูดแล้วเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจนี่เริ่มรู้จักคำว่าเจ็บช้ำน้ำใจคือเราพูดเราเป็นแม่สมัยก่อนไม่รู้จักคำว่าเจ็บช้ำน้ำใจหรอกรู้แต่ว่าเขาเป็นลูกเราจะพูดยังไงก็ได้ เราใหญ่อะเราจะพูดไงนะแต่ทุกวันเนี่ยนะตั้งแต่เลิกกินเนื้อสัตว์มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำให้คนอื่นก็เสียใจทำไมเราต้องทำบาปเพิ่มทำไมเราต้องทำวิบากเพิ่มอย่างคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกก็ไม่ควรจะพูดให้เขาเสียใจมันก็มีความรู้สึก เอ่อมันเชิงบวกนะที่หนึ่งคิดนั้นเป็นเชิงบวก หลังจากเลิกกินเนื้อสัตว์นะมันก็เหมือนอะไรที่มัน พิเศษและวิเศษมากจริงๆแล้วว่าเป็นคนที่จะอ่านใจตัวเองไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะแต่ระยะหลังเนี่ยมีความรู้สึกว่าอะไรมันก็แลดูร่มรื่นอะร่มรื่นใจเนี่ยเบา ผ่อนคลายไม่โกรธคนง่ายแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมา ถ้าถ้าเราไม่ได้ทำมันคงเราคงไม่ได้รับ มันเป็นคำสั่งสอนของอาจารย์เหมือนกันเลยว่าเราคงเคยทำมาสมัยก่อนนี่นะหนิงก็เป็นคนขี้โมโหแล้วก็ใหญ่ด้วยนะไม่มีคำว่าไม่ไม่กับเราไม่รู้จัก
อืม
ของเราจะมีคำว่าได้ก็ได้ แต่ตั้งแต่ศึกษา ธรรมะของอาจารย์เนี่ยนะไม่ว่า ปลูกต้นปลูกผักปลูกหญ้าแบบลูกเข้าไปเหยียบย่ำถ้าเป็นสมัยก่อนนี่จะ จะอย่างนี้เลยแต่สมัยนี้นะพอเห็นแล้วไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวปลูกใหม่ได้เพราะว่าเอ่อ เอ่อผักเอ้ยเอ่อเอ่อผักที่เราปลูกเนี่ยเอ่อพอมันตายแล้วเราก็ปลูกใหม่แต่จิตใจของแต่ละคนเนี่ยถ้าเราพูดแล้วเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจนี่เริ่มรู้แต่คำว่าเจ็บช้ำน้ำใจคือเราพูดเราเป็นแม่สมัยก่อนไม่รู้จักคำว่าเจ็บช้ำน้ำใจหรอกรู้แต่ว่าเขาเป็นลูกเราจะพูดยังไงก็ได้ เราใหญ่อะเราจะพูดไงนะแต่ทุกวันเนี้ยนะตั้งแต่เลิกกินเนื้อสัตว์มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องทำให้คนอื่นก็เสียใจทำไมเราต้องทำบาปเพิ่มทำไมเราต้องทำวิบากเพิ่มอย่างคนอื่นที่ไม่ใช่ลูกก็ไม่ควรจะพูดให้เขาเสียใจมันก็มีความรู้สึก เอ่อมันเชิงบวกนะที่หนิงคิดนั่นเป็นเชิงบวก